กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Biz นะครับ ทั้งหุ้นทองคำแล้วก็น้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมาจะปรับกลยุทธ์อย่างไรกันดีนะครับ วันนี้ไปพูดคุยกันครับกับ K-Expert ของเรานะครับ คุณปานตาฉัตรมาศมาอยู่ในรายการกับเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปานตาครับต้องบอกว่าทั้งหุ้นทองคำน้ำมันขึ้นกันมาหมดเลย แต่ว่าไปตัวแรกกันก่อนตัวที่ เรียกว่าผิดหวังกันมาทั้งปีปีที่แล้วคือทองคำแต่พอปีนี้ไม่ตั้งตัวอยู่ดีเปิดมาตั้งแต่ต้นปีทองคำก็ไต่ระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ หลายคน ลงไปยังไม่ทันซื้อเลยขึ้นมาทำยังไงดีนะครับ จะซื้อตรงนี้จะดอยหรือเปล่ายังไง ขึ้นมาเพราะอะไรทองคำทำไมเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้
ก็อาจจะเรียกว่าหลาย ๆ ปัจจัยเลยทีเดียวนะคะที่ช่วยให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ใครที่ขายไปปีที่แล้วอาจจะ
เซ็งเลย
ผิดหวังกันนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าคือถ้าเทียบช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
พันสองร้อยครับ
รอบนี้ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
อืม
แค่ สองสาม เดือนก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญนะคะ
ใช่ครับ
ปัจจัยหลักๆ สี่ อันนะคะที่เรามาเอามาฝากกัน อันแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของตัวทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐเองนะคะเพราะว่าทางด้านสหรัฐเองเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของตัวเลขอย่างเช่นภาคการผลิตออกมาค่อนข้างไม่ค่อยสวย
อืมครับผม
ถ้าดูในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ครับ
เนื่องจากว่าเขามีเรื่องภาวะอากาศหนาวเข้ามาทำให้คนเริ่มกังวลกันว่า เอ๊ะ ตกลงสหรัฐเนี่ยเขาจะฟื้นตัวจริงๆหรือเปล่า
อืม
ก็เลยกลับเข้ามาซื้อทองคำกันนะคะ
ครับ
ปัจจัยที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของเรื่องของตลาดการเงินในประเทศทางด้านตลาดเกิดใหม่ ถ้าพอจะจำกันได้พวกค่าเงินของประเทศอาร์เจนตินาตุรกี มีการอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วทางบางคนก็เลยกลัวว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยจะเกิดวิกฤตซ้ำรอยอีกหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่ว่าความกังวลตรงนี้ก็เรียกว่าระยะสั้นๆ เพราะว่าถ้าไปดูแล้วประเทศที่มีปัญหาเองเนี่ยเรียกว่าเขามีทุนสำรองที่ค่อนข้างระดับต่ำ
ครับ
แต่ว่าถ้าไปดูตลาดเกิดใหม่ประเทศใหญ่ๆเองนะคะ ก็เรียกว่าทุนสำรองเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่สูง เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้เองก็เรียกว่าไม่น่ากังวล ก็ทำให้ราคาทองคำเรียกว่าปรับขึ้นมาช่วงสั้นๆจากปัจจัยตรงนี้ แต่ว่าระยะยาวๆแล้วเนี่ยจากปัจจัยตรงนี้ก็คือมองว่าไม่น่ากังวลอะไร
ครับ
ปัจจัยที่สามค่ะก็คงจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือวิกฤตยูเครนใช่แล้วนะคะ
ยูเครนอืม
ก็บางคนกลัวว่าเอ้ยจะเกิดเป็นสงครามใหญ่หรือเปล่านะคะ อย่างสหรัฐเข้ามารัสเซียใช่พี่ใหญ่บิ๊กบึ้มสองชาติ
กับรัสเซียเออครับ
แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าคลี่คลายไประดับหนึ่งละ ก็เลยทำให้ราคาทองคำถ้าติดตามกันก็คือเริ่มที่จะอ่อนตัวลง
อืม
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายที่ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คงจะเป็นประเทศอินเดีย
ครับ
ใกล้ๆบ้านเรานะคะ อินเดียเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชาติที่ มีการนำเข้าทองคำเนี่ยหรือว่าบริโภคทองคำอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ครับ
ตรงนี้เองก็เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเขามีการบริโภคทองคำลดน้อยลงก็จะส่งผลกระทบกับราคาทองคำ
อืม
ปีที่แล้วเองเนี่ยอินเดียเขามีการออกมาตรการควบคุมการนำเข้าทองคำเพราะว่าตัวเรื่องของบัญชีเดินสะพัดของเขาเองเนี่ยขาดดุลค่อนข้างรุนแรง
ครับ ครับ
แต่พอมาปีนี้เองสถานการณ์ตรงนี้ดีขึ้นแล้ว ก็เลยเริ่มมีกระแสข่าวว่ามาตรการควบคุมตรงนั้นก็น่าจะผ่อนคลายลง
ก็คือตอนนั้นเขาขึ้นภาษี
ใช่
ทองคำนะครับจากเท่าไหร่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
จากหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าตอนนี้อาจจะลดลงมา
อาจจะลดลงจาก สิบ เหลือ แปดอ่าแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะ
อืม
อ่า มีแนวโน้มนโยบายสักประมาณเดือนนี้ถึงเดือนหน้าน่าจะพอทราบผลกัน
อ๋อ คือสรุปคือตอนนี้ยังไม่ได้ลด แต่ว่าแค่มีข่าว
เขาแค่มีแนวนโยบายใช่
และถ้าสมมุติเขาลดจริงนั่นแปลว่าจะกระตุ้นตัว real demand ของทองคำให้กลับเข้าไปในอินเดียได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม เพราะว่าเป็นประเทศบริโภคอันดับต้นๆเหมือนกัน
ใช่ อันดับต้นๆจริงๆ ถ้ามองปีที่แล้วเองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งโดยได้ซ้ำแต่พอมีมาตรการตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็เป็นอันดับสองรองจากจีน
โอ้ อันดับที่หนึ่งเลย อ่าครับผม
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือเหตุผลที่ทำให้ว่าทองคำนั้นปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญภายในเวลาไม่กี่เดือน แต่ว่าหลังจากนี้ล่ะ หลายคนอย่างที่ที่คุณปาตาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยบางคนคัดลอสไปแล้วด้วยซ้ำ บางคนรอจังหวะจะกลับมาซื้อก็ยังไม่ได้ซื้อขึ้นมาตรงนี้ อื้อหือ เสียวก็เสียวนะครับ แต่ก็กลัวมันจะไปกลยุทธ์ช่วงนี้แนะนำยังไงกับทองคำ
ก็ต้องตามกันตัวสหรัฐก่อนพี่ใหญ่นะคะ
ครับ
อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าปัจจัยแรกหลักที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นก็คงจะเป็นสหรัฐ ช่วงเดือนนี้ซึ่งจะมีการประชุม คิว อีสักวันที่
อืม
สิบแปดสิบเก้า มีนา
ครับ
ต้องมาดูกันว่าการปรับลด คิว อี ของเขาเองเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่ ก็ตรงนี้นักวิเคราะห์มองกันว่าน่าจะมีแนวโน้มปรับลดประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็ต้องดูท่าทีของทางคุณเจเน็ตเยเลนด้วยว่าตรงนี้เขาจะมีแนวนโยบายที่จะปรับลด
ครับ
คิว อี อย่างต่อเนื่องด้วยหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ายังคงปรับลด คิว อี อย่างต่อเนื่องก็เรียกว่าอาจจะเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำ
อืม
นอกจากนี้ถ้าหากว่าไปมองยาวๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐอย่างที่เราพอจะเห็นเห็นกันว่าเริ่มที่จะฟื้นตัว
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เองเขาก็คาดว่าปีนี้จะโตประมาณ สองจุดแปด
อืม
ปีหน้าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบกับทางด้านราคาทองคำให้อ่อนตัวลง ก็ทางด้านนักวิเคราะห์มองกันว่าโดยเฉลี่ยปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
โอ้ ก็แปลว่าตรงนี้อาจจะแพงไปหน่อยละ ถ้าจะเข้าใหม่
ใช่ ค่ะ ถ้าใครพอจะมีกำไรอยู่บ้างก็แนะนำว่าทำกำไรออกไปบ้างดีกว่า
อืม ครับ อืมครับผม
นะคะ
ทองคำเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ขึ้นมาแรงในช่วงสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองเดือนนี้ แต่น้ำมันขึ้นมาเร็วในช่วงสั้น ถ้ากลยุทธ์กับน้ำมันล่ะ แนะนำยังไงดี หมดข่าว ยู เค แล้วต้องขายไหมครับเนี่ย
ก็เหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาน้ำมันขึ้นก็มาจากสองอันนะคะ
ครับ
อันแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของตัวยูเครนนะคะ เพราะว่า รัสเซียเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประเทศบิ๊กบึ้มในการที่จะผลิตน้ำมัน
ครับ
เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ยูเครนเองเป็นประเทศที่เป็นท่อส่งน้ำมัน อ่ะ ท่อส่งก๊าซธรรมชาติสำคัญจากรัสเซียเนี่ยไปสู่ยุโรป
ครับ ยุโรป
ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์สงครามเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้ปริมาณการผลิตน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยกระทบไปได้ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องภาวะอากาศหนาวของสหรัฐนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้ราคาน้ำมันเองเนี่ยปรับตัวสูงเพิ่มขึ้นมาได้ แต่ทั้งนี้ถ้าหากมองปัจจัยทั้งสองอันที่กล่าวไปข้างต้น ตอนนี้ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปบ้างแล้วนะคะ
อืม
ก็ถ้าหากว่าใครมีกำไรเหมือนกัน
ครับ
ก็แนะนำว่าสามารถที่จะขายทำกำไรได้ เพราะว่านักวิเคราะห์มองระยะยาวเนี่ยในปีนี้ราคาน้ำมันนาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เหรียญ
อืม ก็แปลว่าอาจจะต้องต่ำกว่าจุดนี้
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากตัวน้ำมันจริงๆที่ขึ้นแน่นอนว่าหุ้นน้ำมันก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็เป็นพระเอกดันให้ตลาดหุ้นขึ้นมาในรอบนี้ด้วย ถ้าฝั่งของตลาดหุ้นล่ะ มีมุมมองที่เหมือนกับทองคำน้ำมันไหม หรือว่าหุ้นยังไปต่อได้
หุ้นไทยเองจริงๆปัจจัยเรียกว่าการเมืองเพียวๆเลยช่วงที่ผ่านมาที่กระทบทำให้ถ้ามองตั้งแต่
ครับ อืม ไม่ยอมขึ้น
อ่าปลายปีที่แล้วจนถึงช่วงเนี้ยก็เรียกว่าแกปขึ้นมาประมาณ
<laughs> ครับ
ห้าสิบ จุด
อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าแบบมองช่วงต่อไปแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเรื่องการเมืองอ่ะเป็นเรื่องแรกที่ยังต้องตามกัน
ครับ
ปัจจัยที่สองเลยก็คงจะเป็นเรื่องสหรัฐ นอกจากปัจจัย คิว อี แล้วเนี่ยนะคะ พรุ่งนี้เองที่จะมีการประกาศเรื่องตัวเลขอัตราการว่างงาน ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยในรอบที่แล้วเขาอยู่ที่ หกจุดหก ใกล้ๆกับ Trigger Point ที่เฟดมองที่ หกจุดห้า
ครับ
หลายคนกังวลว่าถ้าหากว่าปรับไปสู่ที่ หกจุดห้า
หกจุดห้าเมื่อไหร่
หรือต่ำกว่าเขาจะปรับลด คิว อี หรือปรับขึ้นดอกเบี้ย
ลงอีก อืม
ถ้าตรงนี้เกิดขึ้นเองค่ะ ก็จะกระทบกับทางด้านตลาดหุ้นบ้านเรา อาจจะปรับตัวลงได้ เพราะว่าภาพการลงทุนโดยรวมเองเนี่ยนักลงทุนก็จะกังวลจากปัจจัยตรงนี้
อืม เรื่องของเงิน คิวอี จะหายไปคนจะดึงเงินกลับอเมริกาหรือเปล่า
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งใกล้มาก
ใช่ก็ต้องตามกันตรงนี้เกาะติดเลยนะคะ
ๆอ่าฮะ ครับผม
แต่ว่าถ้าไปมองช่วงไกลนิดนึง ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าเรื่องการเมืองบ้านเราช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะเริ่มคลี่คลายไปได้บ้างแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยมองว่าถ้ากรอบเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเรามองดัชนีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถ้าหากว่าช่วงไหนดีดตัวลงมาแรงๆ ก็เป็นโอกาสเข้าซื้อเพื่อที่จะหลอกขายในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
ครับ นั่นก็แปลว่าจริงๆตลาดหุ้นปีนี้เนี่ยยังไม่ต้องห่วงว่าจะตกม้า
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังมีปัจจัยให้เล่นรอบได้แน่ๆ
ใช่
ขึ้นมามองจังหวะขายดีกว่า ไม่ต้องไปกลุ ไม่ต้องไปตามเผื่อจะได้ไม่ต้องติดดอย แต่ถ้าลงมาซื้อแล้วก็ถือกันมา
ใช่
กรอบใหญ่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยนั่นแปลว่าตอนนี้เข้าใกล้กรอบบนมากกว่า
ใช่ค่ะ
ก็คือจุดรอขายเหรอครับตอนนี้
ใช่ ก็ถ้าหากว่าตรงนี้ใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อยแนะนำขายก่อน
ครับ
เราก็อาจจะรอจังหวะก็คือต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสามร้อยมองว่า
ยังมีโอกาสใช่ไหมครับ
ยังมีลุ้นยังมีลุ้น
แปลว่าปีนี้ระหว่างปีก็ยังมีข่าวที่อาจจะคลุมเครือหรือว่าพอจะเป็นข่าวร้ายให้ตลาดหุ้นปรับลงมาให้นักลงทุนได้ซื้อกันอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นจุดนี้ขึ้นไป รอจังหวะขายทำกำไรเพื่อเล่นรอบสำหรับการลง และสำหรับคนที่อาจจะต้องซื้อถือกันยาวๆหน่อยละครับ จุดนี้นี่มองผ่านไปก่อนใช่ไหม เพราะว่าบางคนก็ ทนดูหุ้นขึ้นมาหลายวันนะครับ คันไม้คันมือ แอล ที เอฟ ก็อยากจะเริ่มซื้อ เอ๊ะ จะซื้อเฉลี่ยเลยดีไหม หรือว่าถ้าจะเป็น Equity Fund ก็แล้วแต่ หรือจะเป็นหุ้นรายตัวก็แล้วแต่เนี่ย จุดนี้เนี่ยพอจะซื้อได้บ้างหรือเปล่า หรือว่ารอรอรอเลย
ก็อาจจะเรียกว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบว่าใกล้กับ พันสี่ร้อย ละไม่ไกลกันเท่าไหร่
ไม่เอาดีกว่า
อาจจะรอก่อนนิดนึงนะคะใจเย็นๆเพราะว่ามองว่าในปีนี้น่าจะมีโอกาสที่ย่อลงมาให้เข้าเก็บกันได้
อืม จากประเด็นที่คุณปาตาบอกด้วยเรื่องใหญ่ก็คือถ้าอัตราการว่างงานต่ำกว่า หกจุดห้า เมื่อไหร่ ระวังอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งนั่นจะเป็นข่าวร้ายกับตลาดหุ้นทั่วโลกแน่นอน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณปานตามากๆเลยครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือกลยุทธ์ดีๆนะครับ จาก K-Expert ที่มีมาฝากเราในวันนี้นะครับ ส่วน Money Biz ในค่ำคืนนี้หมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราสองคนและทีมงาน Money Biz ทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ